สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้เป็นวันพุธที่ 21 ธันวาคม ปี 2022 นะครับ เรามาดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมา และโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่าครับ ว่ามีผลฟุตบอลคู่ไหนที่น่าสนใจกันบ้าง โดยเราไปเริ่มกันที่ผลฟุตบอล AFF Mitsubishi Electric ครับปี 2022 ระหว่างบรูไนและทีมชาติไทย บรูไนแพ้ให้กับทีมชาติไทยไป 0-5 ผลฟุตบอลลีกทูอังกฤษนัดที่ 22 ในค่ำคืนที่ผ่านมานอตแฮมป์ตันเอาชนะคาร์ไลล์ยูไนเต็ด 2-1 ผลฟุตบอลพรีเมียร์ชิพสกอตแลนด์นัดที่ 7 อาเบอร์ดีนแพ้ให้กับเรนเจอร์ 2-3 ผลฟุตบอลคาราบาวคัพรอบ 16 ทีมสุดท้าย มิตตันคินดอนแพ้ให้กับเลสเตอร์ซิตี้ 0-3 วูฟแฮมป์ตันเอาชนะจิลลิงแฮม 2-0 นิวคาสเซิลเอาชนะบอร์นมัธ 1-0 และเซาท์แฮมป์ตันเอาชนะดินคอนไป 2-1 และผลฟุตบอลกระชับมิตรสโมสรฮอฟเฟนไฮม์เสมอกับกรอยเทอร์เฟือร์ต 3-3 สเปเชียเอาชนะโกนิงเกน 2-0 เรดเดนเสมอกับซัมโดเรีย 2-2 แกลกมองฟุตแพ้ให้กับโซโช 0-1 และตูลูสแพ้ให้กับมองเปริเย่ 1-2 เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในค่ำคืนนี้กันดีกว่าครับ ว่ามีคู่ไหนน่าสนใจบ้าง โดยเริ่มกันที่โปรแกรม AFF Mitsubishi Electric ครับปี 2022 เวลา 17 นาฬิกาเมียนมาจะพบกับมาเลเซีย และเวลา 19:30 น.ลาวจะพบกับเวียดนาม โปรแกรมกระชับมิตรสโมสร เวลา 18 นาฬิกา PSG จะพบกับเกลวีอูเอสโอแชร์จะพบกับไฮดุกสปิทเวลา 19 นาฬิกาโบคุมจะพบกับเอสซีแวร์เวลา 21 นาฬิกาปารีส FC จะพบกับทัวร์เวลา 22 นาฬิกาสตาร์บุจะพบกับคาวสลูลองจะพบกับแลงและเวลาเที่ยงคืนฟิออเรนติน่าจะพบลูกาโนเวลาเที่ยงคืน 30 นาทีลอริยองจะพบกับนอง เวลาตี 2ลีดจะพบกับโมนาโกและสเปอร์จะพบกับนิสโปรแกรมพรีเมียร์ชิพสกอตแลนด์นัดที่ 7 เวลาตี 2:45 นาทีเซลติกจะพบกับลิฟวิงสตันโปรแกรมเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนัดที่ 9 เวลาตี 2:45 นาทีโคเวนทรีจะพบกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียน โปรแกรมคาราบาวคัพรอบ 16 ทีมสุดท้าย เวลาตี 2:45 นาทีชาลตันจะพบกับโบตันแบล็กเบิร์นจะพบกับนอตติงแฮมฟอเรสต์และเวลาตี 3แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพบกับเบอร์ลี่และนี่คือผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาและโปรแกรมฟุตบอลในค่ำคืนนี้ครับฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ